ตัวประเทศไทยขี่มังด้วยนะฮะขี่มังใช้ขี่มังก่อนไผเป็นคนขี่ซ่อนไผ น้ำเพชรว่าเอาซ่อนน้องนะ
โดยเมื่อยที่จะเปลี่ยนกัน
เป็นที่ลองให้ใส่ลองมึงก่อนลองพี่ลองห้ามขี่ผุนเออ ลองมึงดูหาคักอยู่บ่ เพิ่งเด้อรถจักรเพิ่นเด้อเดี๋ยวค่อยมาเด้อ เปลี่ยนสูตรใหม่ให้เลย ว่าเท่าไรมาทองมี ว่าเท่าไรฮะ
มันอันเฉพาะสู่35บ่ แต่ทั้งคนสู่คนยังก็รวมไป เกือบ40ปลายเกือบ50มันแหละ
ได้อ่ะ ได้อยู่ โอ้ได้อยู่บัดนี้เบิ่งเบิ่ง อ่ะ ได้เรียบร้อยแล้วบัดนี้เด้อนางเด้อ สบายดีสวัสดีอีกเด้อไว้พี่น้องเลยเดี๋ยวน้ำเพชรลงมาให้ถ่ายอยู่เพื่อนนางเอ้ยเดี๋ยวให้อ้าย
เปิดอะไรบ่เปิด ลงมาไอ้นั่นถ่านางเด่นกับน้องน้ำผิงถ่าเด้อ
เดี๋ยวให้อ้ายไปสอมรถให้
เดี๋ยวให้จะ ไปสอบมึงให้เดี๋ยวได้ให้สิมานั่นให้อยู่นี่
ไป เดี๋ยวอ้ายไปสอมให้เจ้านั่งถ่ายอยู่ปะ
เดี๋ยวรถถีบไปสอบให้น้องเพิ่นก่อนเดี๋ยวให้เพิ่นนั่ง
โดยแดดช่องต้องมีเว้นหนาเจ้าเลย
มืดได้บ่
มาไปใช้ห้ามปะ
ไปมาแดดได้ทั้งนี้กันเนาะ
น้ำพิงสบายดีลูก
ลูกสบายดีอยู่ลูกสบายดีอยู่
สบายดี
สบายดีสบายดีก่อนนะเบิ่งเงินน้ำเพชรผมเบิ่งในเพิ่นเบิ่งอ่ะ
เบื่อย
มันแดดได้นี่เนาะ
ผู้นั่งดิก็ตอบก็ได้ไปนะ
จะตอบบ่ได้แดดบ่
โดยไป
ไปเอาสาดไปข้างให้
เดี๋ยว โอ้เดี๋ยวเราไปชอบให้เจ้าจะไม่ได้ไปนั่งถ่ายอยู่พุ่นป้าดิ่งก็ตอบถ่ายก็ได้ได้เลยเอาว่าเอาสาดไปข้างห่มไป
เหี้ย
ตาไปยังลูก
ไอเลย
ไอ
ไอ
บ่ลูก
นี่มือ
อีหล่าไอบ่อีหล่าสบายบ่ อีหล่าเจ็บหัวบ่ลูกบ่ ไผไปนะป้าป้าบ่ไปนะ
นี่ไปแล้ว
แน่ ป้าป้า หน้าคือไปยังกระแดงขนาด ฮะบ่ลูก หาไปยังกระแดงนะ บ่ป้าไปเบิ่งดูไปเบิ่งไอ้เพชรดูหาเอ้ยน้ำเพชรเด้
มากันนะ
น้ำเพชรเด้เอ้ยน้ำเพชรดังตู่ผลบ่แลดอยู่แถวนี้อู้ตุ แดดฮ้อนขนาดเลย แดดฮ้อนแดดฮ้อน พอไปสอบรถให้เอ้ยได้บ่ เฮ้ยใส่ เครียดเรียนรถบ่ได้บ่เอานั่งน้ำมา
โอเค
ใส่เอาน้ำเข้ามา มาน้ำนี่ ฮะ เออ อ่ะ ให้น้องนั่งดินเทิงปุ๊บปะ โอ้ แดดแท้นี่เนาะ แดดแห้งดีพี่ มันดินอยู่แถวโฮมพี่นี่ ตัวแรกนี่บุ้ยน้ำมองนั่งดินโอ้ยเฮือนข่อยนี่ น้ำผิงเนาะ ชิได้เอาเกิดไม้น้ำผิงนี่เด้อมานั่งดินอยู่พี่ ต้องดินอยู่แถวนี่นั่งเลย พี่ เห็นบ่ไอ้สิน่ะเกิดมาบ่
ยังบ่ฮู้
ขึ้นดินตูบบ่ลูกขึ้นตูบบ่ขึ้นไอ้เพชรไป อ่ะ ขึ้นตูบบ่ลูกไป เอ้ย ขึ้นไป โอเค เจ้า โอ้ฟังเลยเพชรวันนี้ มาดินกับน้องน้ำพิงก่อนถ้ารถ ที่บ่ได้เฮ็ดอะไรใส่
รู้จัก
หัวจัก มันเพชรรถที่บ่ได้ใจเสียอะไร
กระจูงมือ
จุงเมื่อคือเก่า เอา ให้ไปลงไปเบิ่งก่อนจักสิได้หรือบ่ได้
อึ๊บอืม
น้องพิงขี้ให้เมื่อกี้นี่ ให้บ่ลูกบ่ พิงให้ไปได้นะพิงให้ไปได้ ฮะ น้องพิงให้ไปได้ลูก โอ้เฮิงเติบไปได้นี่ไปเลยกะ
ได้เลย
หืม ไผ ไผ บ่ใส่เครียดเลย ทางนี้ ยาโนถีบบ่ได้ บ่ได้นอนบ่อยู่ดิ ใส่ นอนบ่ บ่นอน <laughs> พี่นั่งมานั่งพี่เพชรมานั่งกันดูฟังน้องพี่นะมัน เออ เห็นเอื้อยยิ้มได้บัดนี้ที่นี่หาย จะหายยังลูก เห็นแม่มาแล้วหาย
อ้าว
จ้า จ้าเอด้วยค่ะ
เยอะ
สบายดีป้าลุงเนาะบ่ลูกนี่ล่ะสบายดีป้าลุงเนาะบ่ หืม น้าเพชรว่าสีได้หรือบ่ได้
บ่ฮู้
บ่ฮู้ ถ้าได้ก็คือว่าโชคดีถ้าบ่ได้ก็
ไม่ใช่บ่
ข่าวซวยเจ้า เนาะเพชรเนาะ แต่ถอนแสงพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแดดก็แดดคักอีดี แดดห่อนพลึกพิราม ธงตัวไม่ยังใส่ขึ้นนักแค่ธงตัวนะ
เสื้อ
พี่ได้เสื้อ โอ้หันหน้ามาพี่นั่ง
มันนั่นนะมันนั่น
<laughs>
ปึ๊บปึ๊บไปนะ
เฮ้ยเฮ้ยใช่ใช่ใช่ ไปผู้ยืนน้ำผู้ลูกยืนน้ำผู้ไปยืนน้ำไปเพชรยืนน้ำแบบขวดใหญ่ไปเอาสาดขังใบเบิดพ่อพี่น้องเลยพี่ มันเลยแบบบ่มัวเลย อยู่แถวโต๊ะบัดบ่มีหมองนั่งได้เนาะเพชรแดดเบิดโอ้ย
ปึ๊บปึ๊บจุ้ย
เวลาช่วงบ่ายๆนี่ ช่วงตอน ค่ำๆแดดส่องนี่ แดดชุดยอดเลย ให้ลูก ให้ไอ้เพชรเด้ให้ไอ้เพชรเด้
เอ้ยอย่าอมอย่าอมเอะ
ให้ โยม เยี่ย เกิบไผน่ะเกิบงามละบ่ ให้เกิบงามไปลูกให้เกิบงามน้ำผิงเด้เออน่ะเกิบงามนะ
เอาใส่ใส่ใส่ดู ใส่เบิ้ง จึ๊บ ใส่ใส่ ใส่
จักปีแล้วรถถีบเจ้านี่
ประมาณ3 ปี 4 ปี
ฮอดแล้วบ่
ยัน หาก็บ่ฮู้คือกัน
แต่ว่าเตียงไปให้ผู้ ประมาณปีปลายไปจัก โดยดอก คันแรกในชีวิตเลยแม่นบ่ รักษาไว้ แล้วข้าวน้ำจำปาได้ใส่นางเดี๋ยวนี้กินข้าวอันจากผู้ใหญ่ซอยมันไปหันยังเหลืออยู่บ่
ยังอยู่
ก็อยู่ในเฮือนนั่นบ่เขา
ก็อยู่ในเฮือน
เอาว่าบ่มีกุญแจล็อกแหละ บ่ยันมันเหี่ยบ่
กุญแจมีตู้ปะไว้ให้ล็อกเลย
ล็อกไว้อยู่ อ๋อ ยันว่าบ่มีกุญแจล็อกแล้วยันมันเหี่ย ใส่เจ้าเด้เด็กเป็นโรงเรียนน่ะดื้ออยู่บ่หาม ตีหมู่อยู่บ่ น้ำเพชรได้ฉับถึงหมู่ตีอยู่บ่ถึงหมู่แกล้งอยู่บ่
บางเทื่อก็ถูกหมู่เว้า
อ๋อ จ้า ตาติหมู่เว้ายังหมู่ยังเว้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้นะ
บางคนก็เว้าบางคนก็บ่ได้เว้า
โอ้ เอ้ยเอ้ยบายเห็นรถโรงเรียนมาบาย บ๊ายบายเอ้ยบ่ลูกใช่ เห็นรถมาบ๊ายบายบ๊ายบายเลย ยายลูกหล่ะเอ้ยไปแล้วพุ่นน่ะรถใหญ่มาแล้วพุ่นน่ะ พุ่นน่ะว่าน้องเอ้ยเพชรพี่เพชรรถใหญ่พุ่นน่ะ โอ้มีเสียงเพลงหนึ่งพุ่น มาลงมา เดี๋ยวนี้ได้สาดข้าวเปียกผู้ใหญ่เพิ่นยังเลี้ยงอยู่บ่เดี๋ยวนี้
ยังเลี้ยงอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวดื่มเอาไม้ใส่เนาะเจ้าเอาไม้มีแต่คอเสือแล้วนะ กะเจ้าโรงเรียนก็ยังได้กินข้าวเปียกคือเก่าอยู่เดี๋ยวนี้นะ
โดย
อ๋อ หรือว่าสองคนที่เจ้านี่บ่
สามคน
สามคน
โดย
จากผู้เป็นผู้ใหญ่จากสาวนวลคือเก่า
โดย
โดย ให้ลูกจะย่างไปย่างมาแท้นี่ ฮะ คุณน้องตีพ่อพี่น้องเอ้ย มาเมื่อกี้นี้ให้เป็นหวัดเลยน้องบ่สำบายหายชีไข้แน่ บ๊ายบายด้วยบ๊ายบายเอ้ยด้วยค่ะ จับมือกันด้วยค่ะแท็กกันแท็กกันโอเคด้วย โอเคโอเคอ้าวโอเคกับแม่พี่นี่มาเพลงแม่พี่นี่ ใช้เพลงแม่บุญด้วยค่ะ อันนี้มาเพลงแม่แม่ดูโอ้โดดจะโลดนี่ใช้เพลงดูเพลงดู แม่บุญเพลงมาแล้วจ้ะ แม่เพลงด่าแบบไรลูกแม่เพลงด่าแบบไร โหลดด้วยพ่อแม่พี่น้องเลยโหลดจูบด้วย ทางสบุนกับมาเบียกเด็กก็มาเห็นน้องอยู่เพิ่นอยู่ข้างเฮือนบ่เตียงก็ทำมาเลย มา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 หอมแก้มแม่มา มามามาเพลงแม่หน่อย มาเพลงแม่หน่อยโชว์เลยโชว์ดู อ้ายนี่มาจุบพี่
อือฮึ
เด็กจุบกล้องผู้ โอ้ยน้องตีบเอ้ยน้องตีบ เอ้ยยิ้มหวานหน่อยยิ้มหวานหน่อยป้าลุงว่าอย่าให้ของแม่ก็ลูกนะ จับกล้องแม่หมุนไปเลยพ่อแม่พี่น้องเลย FC สิตาลายอยู่น้ำอยู่ดอก อุ้ยอย่าเห็ดเอื้อยลูก <laughs> มีแต่รอท่าเบิ่งรถน้องน้ำเพชรพ่อแม่พี่น้องเลย สิได้หรือบ่ได้เนาะอย่าเฮ็ดลูกล่ะอย่าเฮ็ด ดื้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยน้องตีบนี่ แล้วอย่าเฮ็ดเอื้อยลูก แต่ตอนมาเมื่อเช้านี่พ่อไผซะนะ
สาวจักสาวหยัง
เพิ่นมาส่งบ่
โดย
แต่ว่าไปนำทางน่ะเพิ่นเห็นแต่เพิ่นส่ง
โดย
ดีแล้วผู้ใหญ่เพิ่นพ่อเพิ่นหยังก็เพิ่นมาส่งก็ดีแล้วให้เป็นเด็กดีเด้อส่งให้น้องเด้อถึงเฮาบ่มีก็บ่ให้ไปลักเล่มของไผเด้อนางเด้อ
โดย โดย
ถ้าว่าอยากอีดี ให้ไปคอเอา
โดย
ใส่คือกันเด้อใส่เด้อ คือไอ้บุญบอกนี่คือเจ้าอยากขนมนี่อยากแห้งบ่มีคนเงินจะกีบนี่ให้ไปคอเอาดีกว่าเฮารัก ถ้ารักนี่
โดย
กลายเป็นคนบ่ดีแต่เพิ่นก็เป็น
โดย
คนขี้แต่สร้างเพิ่นอีก โอ้ในหยอกกับอาย ยังลูกนะ ฮะดินยังไม่ใส่นะ <coughs> ใช่อ๋อ
ตกได้ตกได้
นี่ก็น้ำกินได้นางไอ้เจ้ากินกับถกเทขวดน้อยรถอ่ะ
เลย
ชินมานางอยู่กระต๊อบนี่เย็นแน่อยู่ในพูดหนอห้อนซับ รอถ่าเบิงเอาเมตู้มาได้เอื้อยสิไปหาเราเลย
เลย
ไปเบิงว่าเมตู้เราเป็นยังหนีไปบ่ ในน้องถามใส่ได้นะ บอกน้องแน่อ้ายชื่อใส <laughs> ให้ลูกอ้ายว่าน้ำนะ อ้ายบอกว่าน้ำผิงนะ อ้ายชื่อใส อ้ายใส เออดูลูกใส <laughs> ส่งนะอ้ายเอาเดี๋ยวจะมาป่าน้ำที่ถึงฝ่ามือน้องเอา <laughs> เอาใส่ใส่เอาเซ็ตใส่ <laughs> เอ๊ะเอ๊ะนะ
ตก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 
ตกไงลูก กดกิดกุนนะฮะ
ไว้ไว้
เอา
เอ๊ะมัน
หยอกเอื้อย บูฮูว่าสิเบิดเท่าไหร่เนาะเพชรเนาะ
เลย
ต่อโซ่จะได้เปลี่ยนโซ่ใหม่ใช่ไหมจ๊ะโซ่เขาขี้เมียง ถ้าต่อปกตินั่น40,000บ่ เคยต่อมาก่อนบ่
ก็เคยต่ออยู่ ของเลี้ยงมัน
มาพี่ดูมา อย่าหยอกอ้ายเลย
มานั่งนี่เห็นไหม
เบิ่ง <laughs> ยังนะยังติดนะฮะ จะแก้อะไรนะ เอ้า
แกะได้แล้ว
แกะได้แล้วนี่มาติดแขนไอ้เพชรพี่
แกะได้แล้วติดติดติดแขนติดแขนให้ ว้าติดเจ้าของนั่น นี่ติดแค่นี้
ติดดู
ติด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  นี่
ทำมื้อนี้บ่พ่อเอ้ยสิพากันอยู่รถฮอนบ้านเพิ่นบ่
เลย
ตัว นี่คือเจ้าก็มีถุงในโรงเรียนถุงนั้นนั่นน่ะเป็นไหนมันขาดบ่
เลย
ในถุงไผ่ชานี่นะ
ทองแม่ตู้เอาเงินให้ซื้อ
<laughs>
เอ๊ะเอ๊ะ
เอ๊ะเอ๊ะ แบบว่ากวนๆนะเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอ๊ะเอ๊ะ อย่าเฮ็ดเอื้อยลูกอย่าหยอกเอื้อยลูก อ้าว
อืม อ้าว
ดื้อน้ำผิงกันดื้อ ไผ เอ้า ไผ ว้า อย่าได้ลูกล่ะมันแดดได้ลูก เราถ่าพ่อก่อนเนาะเราถ่าพ่อก่อนบัดนี้ เราถ่าเบิ่งว่าพ่อสิได้บ่ไปซ่อมรถเอื้อยเพชรนี่ เอื้อยเพชรสิได้ขี่รถเมื่อหรือสิได้ย่างเมื่อนี่ ถ้าว่าค่ำบ่เมื่อก็อย่านอนในพี่รถ จะใส่เด้อ นอนบ่ใส่ บ่นอน เมื่ออยู่พุ่นยาดีอยู่บ่นาง
ดีอยู่
เราหายอยู่บ่
บ่เราก็บ่หายปานใด
แล้วเพิ่นได้บอกว่าหยังสอนตามภาษาของผู้ใหญ่เพิ่นให้เราเป็นคนดีแล้วเนาะ
เลย
บ่ในเฮือนย่าน่ะไผดีที่สุด
น้าสาวกับย่า
น้าสาว
โดยน้าสาวกับย่า
แต่เข้ามาโรงเรียนสิเพิ่นเอาเงินให้เท่าไหร่
5,000
5,000
โดย
ผู้หนึ่งบ่
โดย
ผู้หนึ่ง5,000เอ้ยลูกหลานแม่ รถไถมาแล้วใช้ใหญ่เลย ใช้ใหญ่เลยลูกใหญ่บ่น่ะ เออใหญ่ใหญ่ ไถ ใหญ่ <laughs> เอาแต่เรื่องไอ้ใส่บ่ปากน้ำเดียวกะ เฮ้ย เฮ้ยก็ นี่คือคนดึงกันนะบัดนี้ นะอย่าเฮ็ดเอื้อยได้ลูกอย่าได้ลูก ไปบ่โลดได้ลูกตกตุ้ยนะฮะ ตุ้ย รอก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยรอถ่าทางบ่ทางมีมาก่อน สีได้หรือบ่ได้ โดดเพิ่นกะมีมันกะสุดๆได้ โอ้ ฮั่น พาห้องบ่โตแรกมาเด้อบ่ลูก มาเอ้ย ไป ป้าหมู่มาหลายแท้หมู่ผู้ เป็นหมู่ เออไปลูก บ่แม่นใช่ลูก บ่แม่นเพิ่นบ่นั่งน่ะไปนั่งไปพุ่นน่ะ รถมาน่ะผู้ ได้หรือบ่ได้ไปเบิ่งนำกัน ไปเก็บไป แม่นบ่คือเสียงรถใหญ่บ่ เป็นบ่ใส่ เห็นว่าพอน้ำผิงบ่ ให้ยืนถ่ายอยู่ห่มไม่ได้ก่อน คือเสียงรถโอกมาโมแมนเนาะยังโมแมนอยู่ ถามว่าเบิ่งน้ำกันให้พี่น้องเอ้ยไล่หรือบ่ไล่ ผู้ใดล่ะเอ้ยไล่หมู่มาเลยนะอ๋อหมู่ โห หมู่ อ๋อทูหอนแท้ หอนแดดคักเป็นยัง โหอยากเมื่ออะไรทั้งพุ่นกะ ยืนถ่ายยันยาคอยอ๋อลูก โห อ๋อ ถือว่าเด็ดซองคักเป็นยังให้พี่น้องเลย ได้หรือบ่ได้เนาะ มาโดนน้ำกัน เปิดเบิ่งสีหน้าอ้ายจ้าก่อนเด้อ ไปพี่นะ มาบังดูค่ะ ฮะ ได้บ่ เบิ่ง มาถามเด้อ มาแล้ว นอนขาเฮิงเติบประมาณครึ่งชั่วโมง ดูกินนี่ เลยได้บ่
ได้อยู่แต่เพิ่น นั่นว่ะ
ฮะ
โซ่มันบ่มีมันบ่ถึงนะเพิ่นเลย
ต่อโซ่ให้บ่
โซ่ บ่ได้ต่อมันบ่มีตัวมันบ่มีโซ่ต่อเพิ่นเปลี่ยนให้ใหม่เลย
มันเลยอยากเทคแน่
เพิ่นเลยเปลี่ยนให้ใหม่เลย
โอ้เปลี่ยนโซ่ใหม่เลย โอ้โซ่ใหม่เลยบัดนี้
มันบ่มีอัน หยัง
ขอต่อ
มันบ่มีโซ่เก่าสิเอามาต่อน่ะ
โอ้นี่อันใหม่เลยบ่นี่นะ
แม่นอันนี้ตัวใหม่ได้ตัวนี้
โดย อันใหม่
บ่ฮ้อนบ่น้ำผิง
อ่ะดูอ่ะ ไอ้เวียเราอันยาโทรมาตามได้
บ่
แม่น อ้าว ยายังไงยาโทรมาตามเป็นห่วงเลย เลย ยาน้ำเผ็ดบ่ได้มา
เพิ่นยังเฮ็ดของคนอื่นอยู่โลดมันนั่นให้
โอ้
ตัว
ตัวประเทศไทยขี่มังด้วยนะฮะขี่มังใช้ขี่มังก่อนไผเป็นคนขี่ซ่อนไผ น้ำเพชรว่าซ่อนน้องนะ
โดยเมื่อยที่ก็เปลี่ยนกัน
เป็นที่ลองให้ใส่ลองมึงก่อนลองพี่ดูห้ามขี่ผุนเด้อ ลองมึงดูหาคักอยู่บ่ เบิ่งเด้อรถจักรเพิ่นเด้อเดี๋ยวค่อยมาเด้อ เปลี่ยนสูตรใหม่ให้เลย ว่าเท่าไรมาทองมี ว่าเท่าไรฮะ
มันอันเฉพาะสู่35บ่ แต่ทั้งคนสู่คนยังก็รวมไป เกือบ40ปลายเกือบ50มันแหละ
ได้ ได้อยู่ โอ้ได้อยู่บัดนี้เบิ่ง อ่ะ ได้เรียบร้อยแล้วบัดนี้เด้อนางเด้อ ค่อยไปค่อยมาเด้อ จะไอใส่เอาเอ้ยซ่อนบ่เด้อเอ้ยปันจะซ่อนเอ้ย
บางเทื่อ น้องก็ชอบบางเทื่อเปลี่ยนกันชอบ
เปลี่ยนกันซ่อน ถ้าใช่วันนี้รถถีบมันก็เอ้ยแปลงให้แล้วนี่เอาเงินไปปันกันซื้อคนน้ำกินเด้อนางเด้อ
เด้อสาวบุญ
โดย
สาวบุญอยู่ดีมีแฮงแปลงนาทีให้คอเราอยู่ดีมีแฮงคอยเราเงินกลับไปหาเราร้อยพันเท่าได้สาธุ
โดยสายได้ขอบใจเป็นบ่หาม ขอบใจเด้อไอ้บุญเด้อ
ใจเด้อสาวบุญเด้อ
โดย วันนี้ก็พากันคอยเมื่อเด้อนึงเว้นอยู่บ่ข้ามดอกเพื่อฮอนบ้านเนาะนางเนาะดีกว่าพากันอยู่กะไปว้าตู้เอ้ยเห็นแล้ว อดขี้บาปบ่ได้เพ่พี่น้องเอ้ย แต่ว่าเพิ่น ถ้าบ่เห็นก็สิได้พากันอยู่รถเมื่อไปจักเพิ่นก็ ไปวันนี้ล่ะวันนี้ค่อยเมื่อเด้อวันนี้เด้อ ถือขี่ถึกทางเด้อ เคยขี่เมื่อยอยู่บ่
เคยขี่อยู่
นี่ได้ตอนเมื่อยกับอยู่ฟังเฮาพี่ ไปค่อยไปค่อยมา เอ้าบัดนี้เท่าใส่ถึกท้ายธงสองเลยบัดนี้สบายดีก่อนล่ะบัดนี้เมื่อสบายดีก่อน
สบายดี
โดยไปค่อยเมื่อค่อยไปค่อยมา คำสิคำก่อน เด้อ ไป โอ้ ดีใจนะมีรถถีบขี่เลย โดย โอ้ยายย่างไปใช้นี่ย่างไปใช้ยาย อ้าวบ่ปากน้ำเลยบัดนี้ ย่างมือเลยผู้ทั้งลูกเด็กสองคนนั่นกะ เมื่อปั่นเมื่อแบบสบายแล้วบัดนี้ โอ้ยขอให้พี่น้องเลยเรียกว่าเป็นเด็กที่ว่า พ่อกับแม่ ได้เลิกลากันนะกะอยู่ทั้งย่าแน่มาอยู่ทั้งพี่แน่กะมีปัญหากันหน่อยนึงเนาะ กะเพราะว่าการพ่อพี่น้องเลยเรื่องในครอบครัว กะ แบบนี้แหละโอ้สิโดเปลี่ยนกันคือเก่าแล้วบัดนี้ ป้าโอเคพ่อพี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้เนาะทางสบุญก็ต้องขอบคุญขอบคุณทั้งพ่อแม่พี่น้องเลย FC ที่เข้ามาชมคลิปแม่น้องน้ำผิงตั้งแต่ต้นจนจบดักกับขามโฆษณา โดยสำหรับคลิปนี้กับบุมี่อย่างไรทางสบุญก็จะได้ขอลำลาไปก่อนพ่อกันคลิปหน้าเด้อขอกล่าวว่า สบายดีสบายดี บดสู่สุคนขอให้อยู่ดีมีแฮงที่เข้ามาชมคลิปสบุญในครั้งนี้ ขอกล่าวว่าสบายดี